สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ แปด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index ยี่สิบแปด จากเมื่อวานนี้ สามสิบสี่ เมื่อคืนนี้ประชุม Crypto Summit ทำเนียบขาวครั้งแรกในสหรัฐอเมริกา เปิดประชุมมาบรรยากาศเนื้อๆประมาณนี้นะครับ ลุงทรัมป์ออกมาแสดงความยินดีกับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ทำเนียบขาวงาน Crypto Summit ครั้งแรกในสหรัฐอเมริกา ผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยต่อสู้มานานมากเพื่อโอกาสแบบนี้ ขอบคุณเดวิดแซ็กส์ผู้ดูแลด้านคริปโตและ เอ ไอ แล้วก็ขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สกอตต์เบเซน รัฐมนตรีว่าการขออภัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสกอตต์เบเซนขออภัยครับ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ฮาวเวิร์ดลัตนิก คุณทำหน้าที่ได้ดีมาก สวัสดีกรรมาธิการ เอส อี ซี คุณเฮสเตอร์เพียร์ส ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ ขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็มานะ เอ่ออย่างที่ผมเคยสัญญากับทุกคน ผมจะทำให้อเมริกาเนี่ย เป็นมหาอำนาจด้าน Cryptocurrency เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล ในเรื่องคริปโต เมื่อวานนี้ผมเซ็นคำสั่งพิเศษให้จัดตั้ง Bitcoin Reserve รัฐบาลของโจไบเดนขาย Bitcoin เป็นพันๆล้านเสียดายมากเลย จากนี้ไปคนอเมริกันจะทำตามกฎระเบียบของคนที่ถือ Bitcoin ระเบียบนั้นคือ never sell your Bitcoin ห้ามขาย Bitcoin ใช่ไหมครับทุกคน ทุกคนปรบมือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็จะหาวิธีหางบประมาณซื้อ Bitcoin เพิ่ม โดยที่เราจะไม่ใช้เงินภาษีอากรของประชาชนเลยแม้แต่แดงเดียว ผมจะออกคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ audit สินทรัพย์ดิจิตอลที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาถือไว้ คณะทำงานของเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะยุติสงครามการต่อต้านอุตสาหกรรมคริปโต สงครามที่มาจากผลพวงของรัฐบาลโจไบเดน เขาเล่นงานธนาคารนะปิดบัญชีที่ทำธุรกรรมเกี่ยวคริปโต ห้ามลูกค้าโอนเงินเข้า crypto exchange ใช้อำนาจเป็นอาวุธในการโจมตีอุตสาหกรรมคริปโต เราจะยุติปฏิบัติการ Choke Point ทู พอยต์ โอ คนใหม่ที่ว่ามา Choke Point ทู พอยต์ โอ คือปฏิบัติการที่เรียกว่า ทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดคริปโต นำทีมโดย หนึ่งในนั้นคือคุณป้ามหาภัยอลิซาเบธวอร์เรน นะครับ ลุงทรัมป์พูดต่อนะ ลุงทรัมป์บอกว่าขอบคุณเหล่าสมาชิกสภานิติบัญญัติที่ร่วมกันร่างกฎหมายด้าน stablecoin ที่หนุนด้วยดอลลาร์และร่างกฎหมายด้านสินทรัพย์ดิจิตอล ผมอยากจะเห็นร่างกฎหมายต่างๆบนโต๊ะผมในเดือนสิงหาคม ขอบคุณครับ พอลุงทรัมป์พูดเสร็จก็จะเป็นคุณเดวิดแซ็กส์คริปโตแล้วก็ เอ ไอ Czar หรือจักรพรรดิด้านคริปโตและ เอ ไอ คุณเดวิดแซ็กส์บอกว่าท่านประธานาธิบดีครับ ผมต้องขอบคุณวิสัยทัศน์ของท่านจริงๆ พวกเรารวมกันได้วันนี้ เพราะท่านต้องการให้สหรัฐอเมริกาเป็นยุครุ่งเรือง รวมถึงยุครุ่งเรืองของอุตสาหกรรมคริปโต วันนี้เรารวมตัวกันได้ประมาณ สามสิบ คนในห้องนี้ สามสิบ คนที่มีแต่คน ไอ คิว สูงๆ และผมรู้ว่าท่านประธานาธิบดีเป็นนักต่อสู้ ต่อสู้เพื่อความเที่ยงธรรม ผมเห็นท่านต่อสู้ แม้กระทั่งวันที่ถูกลอบสังหาร ท่านก็ลุกขึ้นต่อสู้ มันเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราจริงๆครับท่าน ทุกคนปรบมือ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาผม เสร็จปุ๊บ สกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขึ้นพูด
The today
สกอตต์เบเซนต์บอกวันนี้หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เซ็นคำสั่งพิเศษว่าด้วย Bitcoin Reserve แล้วก็ Digital Asset Stockpile เนี่ยทำให้ประเทศของเราเป็นผู้นำด้าน Digital Asset สิ่งที่ท่านประธานาธิบดีทำคือการสร้างสินทรัพย์ให้คนอเมริกัน ในขณะที่อดีตประธานาธิบดีที่ผ่านๆมาเนี่ยสร้างแต่หนี้ให้คนอเมริกัน เราจะยุติการใช้อำนาจในการทำสงครามกับอุตสาหกรรมคริปโต รัฐบาลโจไบเดนไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากทำลายนวัตกรรมใหม่ๆ เราจะทำงานร่วมกันดูแล Stablecoin และทำให้สกุลเงินดอลลาร์ทรงสถานะที่สูงสุด และเราจะนำ Stablecoin มาช่วยตรงนี้ ขอบคุณครับ พอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดเสร็จ ก็เป็นตาของคุณฮาวเวิร์ดลัตนิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณฮาวเวิร์ดบอกว่าเทคโนโลยีคือรากฐานของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ท่านประธานาธิบดีเข้าใจและเข้าถึงเทคโนโลยี และท่านจะใช้เทคโนโลยีต่างๆ ขับเคลื่อนประเทศเราไปข้างหน้า เทคโนโลยีของ Bitcoin และบล็อกเชนคือกุญแจสำคัญ และโดนัลด์ทรัมป์เข้าใจตรงนี้ ท่านคือพระบิดาของเรื่องนี้นะเป็น pioneer เป็นผู้บุกเบิกนะผมภูมิใจในตัวท่านมากอ่ะทุกคนปรบมือนะครับ คือทั้งหมดทั้งมวลประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ยเพื่อน ถ่ายทอดสดให้เราดูที่เหลือเป็นการปิดประตูคุยกันนะ ส่วนใหญ่เป็นการชมกันยินดีกัน แล้วก็เนื้อเนื้อที่ใกล้เคียงกับคริปโตที่สุดก็จะเป็นเรื่อง stablecoin ลุงทรัมป์บอกว่าผมอยากเห็นร่างกฎหมาย stablecoin เสร็จภายในสิงหาคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแกบอกว่าดอลลาร์ต้องทรงพลัง เราจะใช้ stablecoin ช่วยให้ดอลลาร์เนี่ยเหมือนกับอยู่ในหรือเป็น currency ที่แบบทรงพลังที่สุด ส่วน Bitcoin Reserve เขาไม่ได้เจาะว่า จะเอาเงินจากไหนเพิ่มมาซื้อ นะครับ คือเมื่อวานเนี่ยในคำสั่งพิเศษมีทั้ง Bitcoin Reserve และ Digital Asset Stockpile Bitcoin Reserve จะมีการซื้อเพิ่มถ้าหางบประมาณได้นะเขาบอกเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีการคลัง แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ แต่ไม่ได้มีไทม์ไลน์อะไรทั้งสิ้น นะครับ ส่วน Digital Asset Stockpile ก็เป็นแค่การเก็บ altcoin ที่ยึดมาจาก พวกคดีต่างๆนะครับ ก็ อย่างที่เรียนที่เหลือเป็นการปิดประตูคุยกัน แล้วก็ข่าวลือที่บอกว่าเหรียญนู้นเหรียญนี้เหรียญที่ made in ยู เอส เอ จะไม่คิดภาษี capital gains ภาษีที่ได้กำไรจากการเทรด นู่นนั่นนี่เนี่ยข่าวลือทุกอย่าง ไม่ได้มีการพูดถึงเลย นะครับ โดยรวมถือว่าเป็นเรื่องดีนะ อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องดี สิ่งต่างๆแบบนี้ รัฐบาลโจไบเดนเราไม่ได้เห็นแน่นอนนะ ถ้าคามาลาแฮร์ริสเป็นประธานาธิบดีก็ไม่น่าจะเห็นนะครับ เพราะนั้นมองว่าเรื่องนี้ โดยรวมเป็นเรื่องดี เพียงแต่มันไม่ได้มีอะไรเกินคาดที่ทำให้เรารู้สึก อยากจะโอนเงินจากบัญชีออมทรัพย์เข้าบัญชีคริปโต ไม่มีอย่างนั้น เพื่อนๆที่ดูเมื่อคืน คิดยังไงมีอะไรจะเสริม คอมเมนต์เข้ามา วันนี้เนื้อๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม